ร้านข้าวซอยที่เรียกว่าเขาตั้งเป้าหมายอยากจะพาข้าวซอยไทยไประดับโลกราเมงวันนี้มันมีทงคดเสืรมันมีจิโร่ชิโอโอ้โหแม่งแบบคนรู้จักหมดออพูดไปเนี่ยแม่งรู้จักหมดออผมอยากให้ข้าวซอยมันเป็นคอมมอนเหมือนคำว่าเบอร์เกอร์เหมือนคำว่าพิซซ่าเหมือนคำว่าราเมงตอนนี้เราก็อยู่เกียวโตโประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ครับนี่เราอยู่ที่นี่ข้างหลังนี้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะ แต่ไม่ใช่วันนี้เราอยู่ที่นี่ครับข้าวโซอีวันนี้ w o n d e r ร์ฟูรสชาติชาติองสายเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเบื้องหลังแนวคิดสิ่งที่เขาทําให้อาณาจักรเขายิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยเขาคิดยังไงและเขาทํำยังไงให้พาเขาซอยไทยเนี่ยไปถึงระดับโลกได้ครับผมเห็นได้ยินมาว่ามีเปิดถึงลอนดอนเลยไปรู้จักคำค้อมกันครับผมมาทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่กับคู่ก่อตั้งฟูริเริ่ม ข้าวโซอีนะครับนี่พี่วินสวัสดีครับสวัสดีครับผมเสดายขัดภรรยาผมผู้ก,ก่อตั้งที่แท้ True เมื่อกี้ผมแอบไปยืนอ่านตรงบอร์ดมาแล้วสองคนพี่ปอกับพี่วินนะใช่แล้ววันนี้เรามาวันเดอร o ฟู้ดรสชาติช่้าของสัย เราอยากพาไปเห็นเบื้องหลังของร้านข้าวซอยไทยที่อยากไประดับโลกวันนี้ผมเปิดให้ดูเต็มที่เลยผมเป็นแฟนคลับรายการอยู่แล้วโอ้ขอบคุณครับผมวันนี้แบบคาวด้ทุกเรื่องเลยจัดปะข้าวซอยเริ่มต้นเมื่อ4ปีที่แล้วครับเริ่มจากโควิดอุ้ยไม่นานมานี้เองนะไม่นานมานี้จริงๆอาชีพสุดท้ายก่อนเข้าวซอยแล้วกันคือทำทราเวลเอเจนซี่เป็นปีที่ลุ่งโล์ที่สุดเลยแล้วก็เจอโควิดอ้โหมันก็เอฟเฟกต์หนักภรรยาผมก็อาจจะเห็นว่าผมเคยเป็นเชฟเพราะว่าชวนผมเปิดร้านอาหารซึ่งผมก็ตกใจเล็กน้อยว็กแล้ เปิดง่ายแต่รอดยากเขามีคําพูดคําพูดนึงเขาบอกว่าร้านอาหารเนี่ยทำให้คนไปกินครั้งแรกกับไม่ยากแต่ทําให้คนไปกินซ้ําเนี่ยนั่นแหละคือคุณจะอยู่รอดหรือเปล่าจริงถูกไหมถูกต้องเลยถูกไหมแล้วผมก็เคยเป็นซูชิเชฟรู้สึกว่าฝีมือซูชิตัวเองมันไม่ได้อัปเดตละเทียบกับปัจจุบันแล้วมันก็ไม่น่าจะสู้ได้มันไปไกลแล้วแล้วแฟนเขาก็เลยบอกว่าเขาชอบกินข้าวซอยเขาพูดมาเฉยๆว่าเขาทําข้าวซอยเป็นนะอร่อยด้วยบ้านเขาเคยทําข้าวซอยมาก่อนชื่อว่าข้าวซอยเจียงใหม่ ผมก็บอกแฟนว่าคุณทําเป็นแต่ผมทําไม่เป็นไงแต่เขาก็แบบลองดูก่อนลองดูก่อนคืนนั้นผมก็ทริเกอร์อย่างหนึ่งว่าแต่เข้าซอยมีช่องว่างให้เล่นเยอะเข้าซอย10ปีที่แล้วล่ะจน10ปีวันนี้มันคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคนเดิมเสิร์ฟแบบเดิมเดิมเทคนิคเดิมเิข้าซอยเชียงใหม่ข้าซอยเชียงรายข้าซอยลำปางเข้าซอยอสลามแต่หมายถึงว่าชื่อดังนะเขาก็เจ๋งนะเขาเจ๋งเขาดีอยู่แล้วแล้วผมก็ชอบกินด้วยผมเป็นแฟนคลับเขาด้วยแต่ผมมองเห็นว่ามันไม่แน่นะเราอาจจะทําให้เข้าซอยดังกกว่่าาาาาเเเิมม้้แแรรออองงสยนนึ็จขขฟลช แฟนเขาก็ถามแหละอร่อยไหมผมก็บอกว่าอร่อยอ่ะแต่มันก็อร่อยแบบ Wallet s h a r i n g อ่ะมันไม่ได้ฉีกอ่ะสมมติแบบคนปัจจุบันนี้ซื้อเข้าวซอยในจังหวัดเชียงใหม่รวมกันเนี่ยเป็นมูลค่าประมาณสัก2ล้านบาทแล้วกันไม่รู้เหมือนกันเดาตัวเลขถ้าเราทําแบบเดิมอ่ะเราจะไปอยู่ใน2ล้านเนี่ยแล้วก็แชร์กับเขาแต่ถ้าเป็นหน้าใหม่ใช่แต่ถ้าเราฉีกได้อ่ะมันอาจจะกลายเป็น สองร้านสองแล้วอีกสองน่าเป็นของเราไง ah. อ่าอ่าผมผมก็โฮปฟูล l l ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นโอเคก็มีภาพในหัวว่าอยากให้เป็นร้านที่คนมาต่อคิวมีกลุ่มวัยรุ่นเยอะๆ ah. อะไรอย่างเงี้ยถามตัวเองว่าแล้วร้านอะไรที่มันเป็นแบบนั้นซึ่งมันเป็นร้านราเมงเว้ยอ้าว oh. ร้านทงคดสืร้านทงคัดสื ah. ร้านราเมงร้านซูชิที่คนจะไปต่อคิวโอ้โห oh, oh. ผมก็ไปต่อต่อไม่ทุกร้านเลยปกติไม่ต่อช่วงนั้นต่อแบบมาอยากรู้แล้วก็อยากคุยกับเชฟ ah, ah. โอ้ยแล้วก็แบบได้แรงบันดาลใจสูงอะไรกลับมาบอกแฟนว่ามา พร้อมละเจอแล้วเจอแล้วใจใจใจไอ้คำว่าข้าวซอยไทยไประดับโลกเนี่ยมันมาตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดข้าวซอยเลยไหมหรือว่ามันซึ่งมาช่วงแรกๆไม่ใช่วันแรกแน่วันแรกมันคิดแค่ว่าทํายังไงให้ปังขายได้ก่อนอ่าแต่พอธุรกิจมันเริ่มมาปุ๊บแบบมันฝันแน่นอนอ่าใครๆก็ฝันแต่ช่วงนั้นมันไม่กล้าโพสต์มันไม่กล้าพูดแต่วันนี้มันกล้าพูดแล้วว่ามันช่วงแรกๆเลยอ่าก็ถือเป็นหมุดที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคนมันเรียกสิ่งนี้ด้วยชื่อนี้เหมือนวันที่เราเรียกราเมงเนี่ย มันไม่ต้องแปลโคตชชอบคํานี้เลยใช่ไหมคือคํานี้แหละผมไม่มีคําถามตัวเองว่าทําไมไม่เคยมีใครเรียกว่า Japanese Clean Noodle Soup ทุกคนไม่เรียกว่าราเมงแต่ข้าวซอยเนี่ยข้าวซอยแล้วก็ต้องมา Northern Thailand เชียงใหม่ชิกเกนเยลโล่เคอรี่โอ้โหแบบแม่งยากอ่ะแต่วันนี้ผมอยากให้ข้าวซอยมันเป็น c o m มอนเหมือนคำว่าเบอร์เกอร์เหมือนคำว่าพิซซ่าเหมือนคำว่าราเมงโดนเส้นเลยวันนี้โดนเส้นวันนี้โดนเส้นเราบอกว่าอยากให้ เขาซอยไทยไประดับโลกนูดตแอ,อนโทนเราอะ ชื่อมันดูญี่ปุ่นมีคนแบบแปลกใจไห <ใจ S 1> ม<ะ>แน่นอนเ,ออเราจะไประดับโลกแล้วเรามาสร้างจาร์ปิสไสวแบบนี้มันไม่เป็นไรเหรอมันเป็นครับเราก็ต้องทนดาวแล้วกลับมาเป็นล้านนาแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเราว่าวันนั้นเราอยากให้เขาซอยมันปังจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าผมมองว่าจาบ์ปิสไสวมันเวิร์กอะ่ะการแต่งตัวให้กับอาหารบางทีมันทําให้คนเข้าถึงง่ายมากขึ้นผู้ตามตรงมันก็ทําให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมี energy ในการเข้าไปมีการแบบเข้าถึงง่ายมากขึ้นดูแบบมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นผมว่าแล้วแต่กาารจะตีีคววมันน ผมอยากเห็นกรรมวิธีการทำด้วยได้ไหมได้เลยเอาตั้งแต่พริกแกงไงได้ไหมเห็นพริกแกงเลย Let's go พริกแกงข้าวซอยเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างพี่วินเราแต่สูตรเดี๋ยวผมก็มีพริกหลากหลายชนิดพริกเฮโต้พริกพม่าพริกจินดาผมชอบสีแดงอ๋ออยากให้มันแดงชัดๆอาจะมีขาตะไคร้ก็คือตรงนี้เลยแหละที่เราวางไว้ให้ดูนะอาจจะมีมากกว่านี้หน่อยลองแตะ กินดูได้เลยครับได้เลยเหรอเฮ้ยผมก็กินประจําอะอุ้ยอืมเผ็ดนะเนี่ยแต่มันปื้ดเลยไหมกินแกงมันมาหมดเลยทุกคนมันคือแบบเนี่ยกระเทียมตะไคร้มันต้องรูกอะอย่างเนี้ยนี้เชฟตีตีกินนี่รู้เลยไหมว่าอันเนี้ยพี่แกงร้านเรารู้เลยผมบังคับเชฟกินทุกคนอะวันนี้เชฟผมก็ป่วยกระเพาะขาดกันหมดละเฮ้ยแต่มันจัดจ้านดีนะอีกหนึ่งสิ่งที่สําคัญกับข้าวซอยไม่งั้นเป็นข้าวซอยไม่ได้คือเส้นข้าวซอยใช่ ลองภูมิก่อนเลยทาไมถึงเรียกว่าเส้นข้าวซอยครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแป้งเป็นแผ่นซึ่งเป็นแป้งข้าวเจ้านี่แหละแผ่นย้อยเลยนะเคยเห็นเวลาเขาทาเส้นใหญ่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นเลยแล้วก็หั่นแล้วภาษาเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าซอยก็เลยเป็นข้าวซอยใช่ซึ่งเส้นของเราเนี่ยมันผ่านการเดเวล็อปหรือคิดค้นไปยังไงครับพี่วินโอ้โหยังจํา วันเหล่านั้นได้อยู่แล้วยังเก็บรูปไว้อยู่เลยก็ทากันยันเช้าอะโตรุ่งอะคือมันไม่ได้สักทีแล้วเราก็ต้องบอกตรงตอนนั้นเราไม่มีความรู้เราเรียนจาก Google เส้นข้าวซอยทายังไงเส้นก๋วยเตี๋ยวทำยังไงเส้นนี้ทำยังไงแล้วก็เดิวลอกมาเรียสรุปมันก็คือบะหมี่ไข่นี่แหละโครงสร้างเนี่ยมันคือแป้งบวกไข่ถูกไหมใช่ใช่ใช่พีดมได้เลยดีนะเขาแค่ดมอะ้าเขากินดิบถ้าเขาบอกก็ต้องกินอีกใช่ไหมเนี่ยเออมันได้กลิ่นไข่แบบไข่ดิบเลยชัดเจนเลยงั้นเดี๋ยวเราลองลวกให้กินด้วย เระวางนี้นะผมไปลวกล้างก่อนแล้วก็เอามาลวกนี่อ๋อมันก็คือหลักการบะหมี่ไข่เนาะถูกไหมซึ่งอของผมเนี่ยผมมีเทคเจอร์ในใจก็คือว่าผมอะ่ะกินข้าวซอยบางครั้งผมรู้สึกว่าเส้นกับน้ําแกงมันแยกกันก็เลยคิดว่าจะทํายังไงดีให้มันซึมเข้าไปมันซึมไม่ได้ใช่ไหมก็ให้มันเคลือบแล้วกันแล้วก็ลองไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเคลือบซึ่งก็ได้มาเป็นตัวนี้ข้อเสียของมันคือเส้นมันหงิกอันนี้คือที่ลวกเส้นหรอออกแบบเองไทยประดิษฐ์เพราะว่าเขาลวกที่ะรเยอะไงยกเสร็จแล้วก็มานองน้ําเย็นในนี น้องเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในถ้วยนี้อันนี้น้ํามันใส่น้ํามันไดยใช่ครับอืมได้กลิ่นชัดเลยเนี่ยไข่เออเออได้กลิ่นได้กลิ่นไข่เลยไข่แบบไข่เลยไข่ต้มเลยใช่ใช่ใช่นี่แล้วก็ชิมกันนี่เลยครับนช่ครับผมเออกลิ่นเหมือนไข่ต้มจริงจริงอือหึนึบเนาะมันไม่ได้แบบนุ่มยวบไปเลยนะเฮ้ยแล้วก็พอเคี้ยวไปมมนได้กลิ่นไข่กลิ่นไข่เลยคือต้องบอกก่อนนะปกติทุกครั้งแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่มีมาทําตรงนี้แล้วทุกคนเขามีโรงงานครัวกลางที่ทําเป็นแบบนี้มาแล้วครัวกลางจะทำพริกแกงแล้วก็ส่งมาที่นี่ละครับแต่ว่าก็มาผสมแต่ละสาขาใช้ส่งทุกสาขาเลยกะทิสดด้วยกะทิสดนี่ยังร้อนๆอยู่พี่ดูด้วยสายตาพี่รู้ไหมว่าไหนกะทิสดกะทิกล่องเอ้ ไม่เคยฮะไม่แน่อาจจะไม่รู้นะเพราะผมไม่รู้เป็นคำถามที่ดีแต่ชิมมารู้แน่อันนี้ทำไมต้องมีสองหม้อครับอ๋อมันเป็นหัวกับหางตามหลักก็คือเอาหัวกะหางกะทิลงไปไม่ได้ใส่น้ำอะไรเพิ่มมันก็เลยเข้มข้นเกิดบางทีก็โดนบ่นบ้างแต่ว่านี่คือข้าวซอยแบบเราเราเลือกแล้วเราเลือกแล้วว่าเราจะมาทางนี้แล้วก็จะมีซอสเรียกว่าเป็นซอสปรุงของข้าวซอยอีกถูกไหมแล้วสุดท้ายนี่แหละอันนี้ผงกะหรี่อ๋อต้องใส่ด้วยเหรอ ผมนึกว่ามันจะถูกเบลนดไปในแบบพริกแกงไปแล้วเคยลองแล้วมีรอดเพราะว่าอย่างนี้ครับผงกะหรี่เนี่ยมันนิ่งแต่ว่าพริกแกงเนี่ยมันไม่นิ่งพริกแต่ละฤดูเนี่ยมันเผ็ดไม่เท่ากันมีวาไรตี้ใช่แล้วผมก็เลยแบบเอออะไรแยกได้ก็แยกเถอะแยกออกมาให้ได้มากที่สุดอ่ะเพื่อจะอยู่ในสิ่งที่มันไม่ต้องไปวุ่นวายกับพริกแกงครับก็เลยพยายามจะไปแตะพริกแกงให้น้อยที่สุดแล้วเวลาพริกแกงเนี่ยพอเวลามันเข้าฤดูบางฤดูที่มันเผ็ดขึ้นอ่ะมันก็ต้องมาปรับพอร์ชันของพริกแกงด้วยแล้วก็ซอส ด้วยแต่ผงกะหลี่ไม่ต้องยุ่งเลยเป็นของที่อยู่แล้วแต่ไอตัวที่เหลือเนี่ยมันต้องปรับให้มันหน่อยอข้นไหมเอ,อ้ยกลิ่นมันลอยขึ้นมาเลยนะมันหัวไงพี่ดูดิเนี่ยหางกะทิของผมคนอื่นหางกะทินี่คือแบบใส่แก้ว <Light. S 2> เลยนะอย่างเงี้ยร้ลาผมเรียกหางคนแม่งงในหมดออนี่คือเปิดขั้นตอนจริงๆให้ดูเลยใช่ความรู้สึกดีเหมือนกันนะทำมอเล็กๆเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองตอนเริ่มต้นใช่เหมือนมากเลยอะ่ะ อ้าววันนี้พี่วินขยายเข้าไปแบบเดี๋ยวผมเห็นในพารากอนก็มีในห้างอะ่ะก็คือกะทิสดแบบนี้พริกแกงแบบนี้แน่นอนต้องแบบนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอุ้ยอันนี้อันนี้คือชิมอะไรครับพี่อันนี้เอาแบบเรียวๆอะไรไหมอ่าผมไม่รู้สึกว่าแบบมันจือดอ,อ่ะเดี๋ยวลองเทสกับลูกน้องผมแล้วไเอ๊จืดไหมจืดแน่นอนเห็นไหมไปถึงกะทิมันจืดเหรอพี่อืมอ่าสมมุติว่าเนี่ยอันนี้ภาพจริงๆเลยพี่เจอดีเฟกต์แบบอ่างกะทิ ใอ้คงที่อย่างเงี้ยอ่ะก็ไปเอาหัวมาก็เติมเข้าไปเลยเติมนี่อันนี้อันนี้พร้อมลงแล้วพร้อมแล้วเอาแค่ร้อนๆนี่แหละผมก็ลงละโอเคแหมวันนี้หม้อนี้นี่ต้นตำรับมาทำเองเลยนะฮะแดกไม่ได้แน่นอนผมไม่ได้ทำนานวันแรกที่พี่เริ่มอ่ะพี่เริ่มกี่คนเอาในครัวนะสองบวกผมหนึ่งเป็นสามสามคนสามคนนี่คือพี่หนึ่งคนผมหนึ่งคนไกด์หนึ่งคน ไกด์อีกคนนึงอะไร่พวกที่ตกงานอะ่ะเดี๋ยวนะคือ3าวันแรกคือเป็นไกด์ด้วยไกด์พนักง,งานบัญชีก็คือพนักง,งานเก่าแล้วเลยงงแหละพนักงานโอเปอเรชั่นในบริษัททัวร์คนขับรถบัส oh. อย่างเงี้ยแม่งช่วยกันแต่ว่าพอมันหมดโควิดเขาก็อาจจะกลับไปทําอาชีพที่เขาชอบอะ่ะเราก็เข้าใจเขานะเราก็ปล่อยเขาไปคือ3วันแรกก็เริ่มเป็นความชิบหายแล้วเพราะว่า มันมีอินฟลูเนี่ยเขานึกว่าร้านเราเป็นร้านญี่ปุ่นมั้งเขามาเฝ้าดูเราตอนก่อสร้างพอเราเปิดมาแรกๆเขาก็มาเลยแต่เขาดันดังไงพอเขาลงปุ๊บหลังจากวันที่สาแม่งก,ก็คือถล่มทลายเลยไปแล้วซัดปรุงในวันที่เราแบบว่าจาก3มคนวันนั้นทำเองทุกอย่างในร้านจนวันนี้พูดได้เลยว่ามีทั้งครัวกลางมีทั้งโอเปอเรชั่นมีทั้งต่างๆเนี่ยมันปรับตัวกันเยอะไหมโหสุดๆเลยอ่ะแต่มันก็ Every day is a learning day นะวันนี้ออผมบอ,อกตรวผมไม่ได้ปิดกั้นเลยเลยผมก็ยังเรียนรู้อะไรแบบทุกวันทุกวันผมว่านี่ถามแทนใจคนดูเลยเข้าซอยเนี่ยมันต้อง R&D อะไร,รอะไรกันี่ โอ้เยอะเลยเนื้อนองลายตุนอย่างเงี้ยทำยังไงให้มันนิ่มแล้วแลซัพพลายเออร์เขาก็ไม่ได้ส่งเนื้อมาให้เราแล้วมันสเปคเดิมตลอดสมัยก่อน I'm sorry นะสมัยก่อนตอนนี้ทุกอย่างมันก็ดีละมันก็มีแลบตรงนี้เอาไว้เพื่อแบบทั้งเป็นบูชเชอร์ทดลองเรซูปีพอเวลามันเยอะขึ้นอ่ะมันต้องผลิตอีกแบบหนึ่งบางทีตุนแบชเล็กอร่อยแล้วอร่อยแล้วมันต้องมาลองแบชใหญ่ๆด้วยจะได้รู้ว่ารสชาติเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยหม้องานวัดกับหม้อแกงที่บ้านอ่ะใช่วิธีการก็ไม่เหมือนกันสัดส่วนก็ไม่มือนใช่ อืมอืมกลิ่นเครื่องเทศดีมากอะ่ะอันนี้ยังไม่เหนียวร้านอื่นเรียกว่าเหนียวละร้านผมยังไม่เหนียวมันใส่เส้นกินได้แล้วนะพี่แต่ว่าบอดดี้มันอ่ะใช่ใช่ถ้าพี่พูดว่าในแบบพี่ข้าวซอยเป็นปกติแบบนี้คือเสร์ฟได้แล้วเฮ้ยแต่มันมีแบบรสชาติความกลมกลม่อมความหวานหอมพี่เคยถูกถามไหมพี่ว่าแบบทำแบบเนี้ย ไม่ดังเดิมมาพ้นไฟมาเนี่ยเอาไม่ต้องตอบเขาก็ได้เราตอบตัวเองอยังไงโอ้ในใจเราเราเรารู่เอยว่าเราทําอะไรอยู่พี่กินน้ําแกงผมเมื่อกี้พี่ว่าไทยไหมไทยไทยมากด้วยพี่แกงผมไทยไหมไทยเลยและเนี่ยผมเอาเครื่องมาให้ดูมันไม่ได้มีเจแปนิสอินกริเดียนอยู่ตรงนี้ แต่มันมี Japanese equipment บ้างเทคนิคของเขามันดีอะแล้วก็เอาเทคนิคนั้นมาใช้ปะบางอย่างมันผมคิดว่าเขาดีกว่าเราก็หยิบยืมมาใช้ได้แต่หลงเหลือเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่ผมคิดว่าสุดท้ายวันนี้ผมพาเข้าซอยไปเวทีโลกได้ทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันตอนเริ่มต้นมันก็จําเป็นต้องมาทางนี้พอวันนี้ผมก็ยอมที่จะต้องถอยบางอย่างลงเพราะว่า คนเห็นภาพเราชัดละแต่วันนั้นผมจําเป็นอ่ะ <Ừ. S 1> ผมอยากได้เด็กวัยรุ่นกลับมากินข้าวซอยอ่ะอ uh huh. ผมมีเพื่อนวัยรุ่นในเชียงใหม่เยอะมากกลางวันเราไม่เคยชวนไปกินข้าวซอยนะเรากินแม่งเกือบทุกร้านอ่ะ uh huh. แต่เราไม่กินข้าวซอยไม่กินเรากินข้าวซอยก็ต่อเมื่อเรามีแขกมาจากกรุงเทพอ่าแล้วก็พาเพื่อนมากินเราก็ถามตัวเองว่าแล้วทําไมเราไม่กินกันเองวะเวลาคนกรุงเทพไม่มามจะทํายังไงให้คนเชียงใหม่แม่งมาถล่มกินเราก็ลองเอาความเป็นญี่ปุ่นมาทวิสต์บ้าง,างซึ่งมันก็เวิร์กอะ่ะคือเราก็ต้องปรับบ้างอะ่ะเพื่อให้เมนูนี้มันยังคงอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อ,อวันที่พี่ได้เปิดที่ลอนดอนครั้งแรกอ่ะั้นรู้สึกยังไงพี่โอ้โห วินาทีนั้นคือดีใจมาก<อ>มันเกิดขึ้นจากเราทําตัวเองให้ดีที่สุดก่อนอคนจะเห็นคุณเองนี่คือเรื่องจริงอะไรผมยังไม่เคยเห็นร้านดีๆที่เชฟก็ทำอาหารเก่ง<อ>วัตถุดิบก็ดีราคาก็ใช่<อ>ดีไปหมดแล้วเจ๊งอะ่ะมันไม่มีเลยนะคือถ้ามันเป็นของแอะ่ะมันไปอยู่รูไหนอะ่ะคนก็ไปกินมันจะมีคนพร้อมปไป,ไปต่อยอด ชเข้าไปหาเขาเสมอมันก็คือที่มาที่ไปของการที่เราอยู่เฉยๆความฝันเรื่องกรุงเทพมันวิ่งมาหาเราเองเต็มไปหมดแต่แน่นอนมันไม่ได้ตามฝันทุกอย่างนะมันก็ใช้เวลาในการไปลองผิดลองถูกออทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องอังกฤษก็เช่นกันเราทําตัวเองให้ดีก่อนก็เจอบริษัท S&P ปลื้ม เข้าซูอีกเขาให้โอกาสเราเขาแบบเฮ้ยอยากไปเปิดที่ลอนดอนไหมผมก็แบบอยากสิครับเราก็ทำเต็มที่เลยทั้งในเรื่องของสื่อมาร์เก็ตติ้งคุณตี้เทรนนิ่งเชฟเราบินไปพรีโอเพนนกันเลยเราเรามองว่านี่มันเป็นช็อตออปปอ์าูนิตี้ออฟไลฟ์ไทม์มันต้องปังมันต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วถ้ามันไม่เวิร์กไม่เสียใจแต่ต้องใส่ให้สุดก่อนพวกเราก็เลยใส่สุดกันแล้วปรากฏว่าลูกค้าเขามารอพี่ เรารอว่าเราจะเปิดวันไหนวันแรกที่ผมเปิดเนี่ย<ช>ผมจาได้เลยว่าผมตื่นเต้นมากคนแม่งต่อคิวแบบร้านเปิดเที่ยงสิบโมงครึ่งนี่คือคิวแม่งมาแบบดูดูๆๆด,ด,ดบ <c oughs> แบบร้านตอนนั้นก็คือไม่ได้ตื่นเต้นเลยรู้ตัวทีก็คือห้าทุ่มอะ่ะ <c oughs> ไม่ได้หยุดเลยไม่ขึนข้าวเลยมันมีความสุขมากจนมันอยู่ได้อะ่ะ <c oughs> เรียกว่าเป็นเหมือนแบบสารอะไรบางอย่างมันหลั่งออกมาแล้วมันพลังไปหมดจําได้ว่าวันสุดท้ายตอนที่จะไปขึ้นสนามบินเนี่ยยังทําอาหารอยู่เลยยังจาโมเมนต์เหล่านั้นได้ดีอันนี้ก็น่าจะตอบคำถามพี่ซอมบวกกับเเ่าารรือง ก็คือโอกาสมันเข้ามาหาเรา <ừ. S 1> โดยที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาให้โอกาสอันนี้คือเรื่องของปีที่แล้วนะแต่ปีนี้เนี่ยเปิดเองจริงจังปีนี้เปิดเองแต่ว่าเดี๋ยวที่ลอนดอนเนี่ยโปรเจกต์เราจะเป็นเข้าสวีทไทยลาน,นาบิสโทรไม่ได้มีแค่เข้าซอยละพริกหนุ่มมีไหมโอ้โหเขาเซอหัวก็มีโอ้โหย,หโโหย,ยกร้านนาไปเลยแต่เอลิเ t ต มีหล,หลายๆเมนูที่เราเอลเวทเดี๋ยวต้องไปเซอร์ไพรส์ที่นูน่นตื่นเต้นมากโอ้หเอาใจช่วยเอาใจช่วยถ้ามีโอกาสผมจะไป <ผม S 2> อยากเข้า<ป>กันปกินอะไรแบบนี้ที่แบบคือรู้แหละว่าเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยนะแต่ความรู้สึกอะมันก็เหมือนภูมิใจกับเจ้าของร้านไปด้วยอะอยขอบคุณมากครับเราเห็นนะว่าการมาถึงตรงเนี้มันไม่ง่ายอะมันไม่ใช่แบบว่าพุชมันนี่เข้าไปใส่เงินเข้าไปแล้วมันจะถึงมันมัน,มนไม่ใช่อย่างเดียวอะพี่มองภาพสุดท้ายของข้าวซอยไว้ว่าอย่างไงราเมงแค่นี้หละ ลึกๆเลยนะราเมงวันนี้มันมีทงคอเสครับมันมีจิโร่ชิโอโอโหแม่งแบบคนรู้จักหมดพูดไปเนี่ยแม่งรู้จักหมดฮอปปิลี่วันหนึ่งนะเขาซอยก็เดี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟร้านหน้ารู้จักให้หมดทั้งโลกแม่งรู้จักหมดเลยอ่ะเรียกคานี้เหมือนกันแล้วรู้ด้วยว่าต่างกันแล้วเดี๋ยวไปต้องไปเจอร้านไทยนะที่เอาผักกาดหรือเอาผักอะไรไม่รู้ไปใส่ในเย็นตาโฟนะแล้วต้องเจอฝรั่งแบบโน่มึงต้องวอเตอร์สปริงชมึงต้องผักบุ้งแม่งจบ จับมือเลยครับผมสุดยอดขอให้ความฝันนี้ไปถึงจริงๆขอบคุณครับและเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนั่งกินข้าวซอยกตีมือผมจัดไปครับผมถ้วยนี้คือแบบมออริจินัลที่ต้นตำรับทำให้กินมีวิธีการกินไหมข้าวซอยแล้วแต่คนชอบผมเนี่ยชอบเอาทุกอย่างโปะลงไปแต่ผมอยากให้พี่ลองชิมเพียวๆก่อนอ่าก็คือน้ำซุปแล้วก็ซุปกับเส้นกับอะไรอย่างเงี้ยโอเค อันนี้ก็คือแบบกินแบบมันดูเข้มข้นขึ้นนะคนกรุงเทพจะกินแบบเนี้ยแล้วเขาก็ค่อยกินเครื่องเคียงแก้มนี่เห็นไหมนี่คือไฮไลท์ของผมมันดูดซุปขึ้นมาเลยเคลือบอ่าเนี่ยน้าแกงมันเคลือบเส้นเลยเนี่ยใช่เลยไปแล้วนะอออิ่มนะมันไม่ได้รู้สึกแยกอ่ะเส้นข้าวซอยที่มันเป็นแบบเหลืองๆมันชอบให้ความรู้สึกแม่งแบบลื่นเกินอ่ะจนน้าแกงมันแยกกับเส้มันประสานไปด้วยกันอันนี้มันใช่ฟังดูเวอร์แต่มันจริง อันนี้คือแบบที่คนกรุงเทพกินซึ่งมันไม่ผิดเลยผมก็เห็นด้วยอีกแบบหนึ่งก็คือเนี่ยบีบมะนาวเนี่ยแล้วก็ผักดองใส่ใช่ไหมนี่นี่แหละคือหน้าตาที่ถูกต้องใช่ไปผมชอบข้าวซอยอย่างหนึ่งรงที่แบบมันมีเท็กเจอร์ในตัวมันมีเส้นกรอบมันมีเส้นนุ่มแล้วไหนจะเท็กเจอร์ในผักอีกอ่ะคือผมว่าคนคิดแต่เก่งนะนี่นี่ดูเนื้อดิอูอ้ย จมเลยนะแล้วผักดองผมได้กินเปล่าๆได้ด้วยนะนี่เป็นผักดองสูตรไทยใหญ่ผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่ออร่อยอร่อยผมชอบม,มากหอยดองทุกวันนี้ยังกินเปล่าๆอยู่เลยผมะนะมาข้าวซอยไปแล้วข้าวผัดนี่มายัางไงครับพี่ก่อนอื่นเลยมันจะมีคนที่แบบอยากกินข้าวซอยอะแต่ว่าเขามากับเพื่อนแล้วเพื่อนเขาไม่อยากกินข้าวซอยมันจบเลยไงอ่า แล้วเราก็ต้องมาเด velop เมนูอื่นให้เป็นออปชันละมันก็มีคอนดิีน้ำเงี้ยวผมว่ามันก็นิชเกินไปอีกออทีนี้เราอ่ะต้องการร้านนาไงก็เลยต้องการไป้าวผัดน้ำพริกหนุ่มอ,อ,อันนี้ข้าวผัดกากหมูก็เสริฟคู่กับไส้อั่วคือการกินน้ำพริกหนุ่มสำหรับผมเนี่ยผมกินเป็นถ้วยเท่านี้ผมยังกินได้เลยพี่ผมชอบมากแล้วการเอามาผัดกับข้าวเนี่ยนะมันเสริมจินตน,นาการมากข้าวผัดเนี่ยคือเป็นเมนูปรับเซียนอะเออน้อยแต่มากด,ดูดิ S <S เ,เป็นข้าวต้องร่วนๆแบบนี้แหละนี่แหละมาลองสิข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มข้าวร่วนแห้งหอมกระทะอร่อยขาวคือดีมากอ่ะอันนี้ทำย่าเพราะน้ำพี่หน exactly ุ่มมันเปียกเราก็ต้องทำน้ำพี่หนุ่มให้มันแห้งขึ้นหน่อยนึงอร่อยอ่ะพี่ได้ไหมขอบคุณมากเลยครับอร่อยจังอร่อยเลยอ่ะอันนี้อร่อยจริงร้านข้าวซอยที่ทำข้าวผัดไม่ใช่ดิร้านข้าวผัดที่ทำข้าซอยแนนำข้าวซอยได้นิดหน่อย โอ้วันนี้อิม่มเ<ๆ>อิมว่ะพี่เวินใช้ได้ไหมทุกอย่างแบบสนุกเนาะคือมันมันครบรถอ่ะผมไม่ค่อยได้แบบสัมภาษณ์ลึกๆกับแต่ละคนแบบนานๆมาขนาดนี้เท่าไหร่แล้วพี่แล้วพอได้มานั่งคุยอยี้ยโอ้เป็นวิชั่นที่แบบน่าเชียร์ก็ขอวันเดอร์ฟูดเป็นอีกหนึ่งกองเชียร์ครับพี่เชียร์เข้าซอยไปเวทีโลกครับผมขอบคุณครับผมให้คำมั่นสัญญาว่าวันหนึ่งผมจะไปนั่งกินที่ร้านที่ลอนดอนได้ด้ยครับแล้วก็จะไปนั่งมองฝรั่ง ข้าวซอยข้าวซอยใช่เ <laughs> นาะเนาะโอ้ oh, นี่ขอบคุณแบบพี่วินมากครับผมได้ครับขอบคุณครับเอลินใ <Enjoy, S 1> สนุกทัวร์ทุกอย่างพี่วินฝากนิดนึงมีกี่สาขา มีที่เชียงใหม่เนาะที่เชียงใหม่เราเป็นแฟลกชิพสโตร์ก็คือสาขาแรกตรงนี้แหละก็เป็นวิลเลจนะ <village, S 1> ที่คนชอบมาเสพบ,บรรยากาศถ่ายรูปกันแล้วก็เรามีที่สีลมซอยคอนแวนสยามพารากอนชั้นจีเซ็นทรัลพรลราเก้าตอนที่อันนี้ออกอากาศก็จะมีเมกะบางนาแล้วก็วันที่ออกอากาศก็น่าจะเปิดที่ลอนดอนแล้วหรือไม่ใกล้จะเปิดมาก่าแล้วก็ที่อื่นก็เราติดตามกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศฝากด้วยครับ ใครที่เป็นแฟนคลับวันเดอร์ฟูดนะผมเห็นข้อมูลหลังบ้านอยู่มีคนไทยที่อเมริกาดูกันอยู่เหมือนกันที่ลอนดอนผมไม่ชัวร์ถ้าคุณดูเราเสร็จแล้วคุณไปกินนะ่ะคอมเมนต์บอกกันนิดนึงอยากรู้ว่าเฮ้ยอ,อย่างน้อยเราส่งไปถึงตรงนั้นเหมือนกันอ่านะจริงเดนะี๋ยวผมไปอ่านด้วยเอเฮ้ยเนาะเนาะนะแต่ถ้าจะจ๋าก็ขอด่าเบาๆนะเ <laughs> <laughs> ดี๋ยวมันจะเตือนใจ <laughs> แต่ใครยังไม่เคยลองอยากให้มาลองนะครับผมทั้งข้าวผัดเอยทั้งข้าวซอยเอยผมว่าเขาตั้งใจ แล้วก็วันนี้เราพาไปเห็นเบื้องหลังซึ่งเป็นเบื้องหลังที่เขาทําทุกวันแล้วทําแบบนี้จริงๆเครื่องแกงต่างๆเป็นบบนี้จริงๆนะครับผมนะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ like, share, แล้วก็อีพีหน้าเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับผมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับนะ